สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับจอพดูนะครับผมที่บ้านจอพดูเลยนะครับผมวันนี้พี่เขยกับพี่สาวไปหาของป่านะครับผมได้ของมาก็คือ
เดี๋ยวเราค่อยต้องรู้กันเดี๋ยวป้าต้องนะ
นี่ จิ้งหรีดนะครับผมจิ้งหรีดอันนี้ได้กี่ตัวครับ
ชารีอ๋อแต่ที่
นอนเนี่ยแบบนี้เหรอ ได้สามสิบแปดตัวนะครับผมอ่าไปขุดมานะครับผม นี่พี่เขยนะครับผมพี่เขยได้อันนี้มาครับผมเขาเรียกว่า หนอนอะไรนะครับผมเนี่ยจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตัวใหญ่มากนะครับผมเท่านิ้วเลยนะครับผมเนี่ยเท่านิ้วนะครับผมนี่นี่นี่เท่านิ้วเลยนะครับผม โอ้โห เยอะมากเลยเนี่ยอือ แต่ว่า ของอร่อยอร่อยแบบเนี้ยจอแพ้หมดเลยนะครับผมอันนี้จอก็แพ้นะครับผมเขาเรียกอะไรนะเนี่ย แมงป่องเอ๊ะไม่ใช่แมงป่อง อันนี้จอก็แพ้นะครับผมจอเคยกินแล้วนะครับผมจอแพ้นะครับผม กินเสร็จแล้วนะครับผมจะเป็นผึ่งนะครับผมจะคันนะครับผม แล้วก็จิ้งหรีดจอก็แพ้นะครับผม จอจอเนี่ยชอบชอบไปหาของป่าแต่ว่าจอ จอแพ้นะครับผมอันนี้จอแพ้นะครับผมเนี่ยจิ้งหรีดเนี่ยจอก็แพ้นะครับผมส่วนอันนี้ หนอนอันนี้นะครับผมหนอนไม้นะครับผมที่มันอยู่ในตามตามไม้ที่มันอยู่ข้างในมันกินไม้นะครับผม
อ่ะตอนเล่นเนี่ยเจ้าได้เลย
จอก็แพ้เหมือนกันนะครับผม
ที่เอาแบบนี้โอ้ยน้อยอยู่มัวป่ะ
อืม ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับผมแต่ว่าจอแพ้ นะครับผม อืมแล้วก็ใบ ใบบัวบกนะครับผมอ่า
ได้
ประมาณนี้นะครับผมโอเค
นี่เราคือแบบ
ต่อไปก็
มาได้ล็อกเนี่ย
พี่พี่เขยกับพี่สาวจะทำยังไงกินก็
บ่อยอ่ะ
แล้วแต่พี่เขยกับพี่สาวนะครับผม พอดีว่าจอไม่กินจอไม่แตะ <laughs> จอแค่จับเฉยๆนะครับผมเจ็บ เนี่ย
โอ้ยเอาคุณตัว
จับแบบ จับเล่นๆนะครับผม จิ้งหรีด อืม
那可可这，
อืมโอ้โหน่ากินมากเลยถ้าจอไม่แพ้เนี่ยนะบอกเลยว่าจอทำเมนูแซ่บๆไว้รอนะครับผม
他都摸啥了？
ให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับผมแต่ว่าจอแพ้นะครับผมจอก็เลยไม่กินนะครับอืม
เด็ดโฟ
ของอร่อยอร่อย จอจะจะชอบจอไปแล้วกันอะไร
ไอ้ก็เกีย
จอกี่ อ๋อตอนนี้พี่เคยจะจะควบจะควบอะไรนะเนี่ยจะควบจิ้งหรีดนะครับผม อ่ะ
ไอ้ตัวนี้แหละ ไม่อยาก
อ่า
ก็
ตั้งน้ำมันร้อนๆครับผม แล้วก็ควบนะครับผมจอและกิโลมันทำไมอะไร
ที่ต้องคนมีใช่ไหม
ฮะ
คนมีใช่ไหม
คุยมีคำชาอันนี้ก็จะควบเหมือนกันนะครับผม อืม โอ้น่ากินมากเลยทุกคนนี่ อืมเขาโบ๊ะเลยครับผม ถ้าจอไม่แพ้เนี่ยนะอืมไม่เหลือนะ บอกเลยว่าจอเนี่ยชอบชอบไปหาของป่าแต่ว่าจอ
แต่ลูกลูกทีกว่าเนี่ย
จอแพ้หลายอย่างมากนะครับผม อันนี้แพ้นะครับผม อันนี้แพ้ ไข่มดแดงจอก็แพ้นะครับผม อืม
เมื่อไหร่เราคอยเบี้ย
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนะครับผม วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ แต่ว่าน้องสาวไปเรียน น้องสาวยังไม่ อ๋อ โมซัตเตียนเหรอไอโม
ที่พอเด็ก
อ่า อันนี้ชิโพเดนะครับผม ว้าว นี่ฝีมือพี่เขย ควบ อ่า เอ๊ะ
เฮีย
อ่า จิ้งหรีด อันนี้นะครับผม ฝีมือแม่นะครับผม แม่นี่ชอบกินชิโพเดโต้เหลือเกินนะ ทุกวันนะครับผม แต่จอก็ไม่เบื่อนะครับผม ฝีมือแม่นี่ไม่เบื่อหรอกครับ กินทุกวัน แม่เป็นคนที่แบบตามน้ำพริกเผ็ดมากนะ อืม จอนี้ต้องต้องกินน้อยๆน้อยๆนะครับผม
อ๋อเบลดีบ่าที่โล
อืม เอาส่วนจิ้งหรีดนะครับผมฝีมือพี่เขย อ๋อ
ไม่ชอบกินดิ
มือเหนียวเนี่ยเหรอ อ๋อแต่ชี ปัวอ๋อ อันนี้ชิโพดี เอ๊ะไม่ใช่ชิโพดี ไอ้ที่วันวันที่จอไปหานะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลูกมันเนี่ย พี่โพซ่านะครับผม มะแฟน เขาเรียกว่ามะ เขาเรียกว่ามะแฟนนะครับ อืม อ่า
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้นี่จอต้องกินน้ำพริกอีกแล้วนะครับ เพราะว่าของที่พี่เคยกับพี่สาวไปหามานี่จอกิน ไม่ได้สักอย่างนะครับ
เดี๋ยวนะ แต่เพื่อให้ดูแท้ ฮะ ได้คือวันนี้
อืม
เดี๋ยว
เมื่อ ยาไอ้ซะเถอะ อืมไม่ เลื่อนลิ้นที่อ่ะ หนึ่งที่หน้าบอบอเลยโอเคเรามากินมะแฟนกันนะครับ มะแฟนมะแฟนบะแฟน อ่ะ ลำเตะ อร่อยมากแซ่บอีหลี เทเลยครับเทเลย แล้วจอน เดี๋ยว อ่าทุกคนอันนี้เขาคั่วเสร็จแล้วนะครับผม นี่ เต็มกระทะเลยครับผม หอมน่ากินมากแต่ว่าจอ อืม ดูแล้วหิวครับ จอแพ้นะครับผมจอไม่ไม่กิน จอกินไม่ได้ พูดแล้วหิว เนี่ย ดูสิโอ้โหไขมันล้วนๆทุกคน แต่กินไม่ได้
哎呀。
อ้ายน่ากิน อืม น่ากินมากเลยถ้าไม่แพ้เนี่ยนะ ไม่เหลือแน่ อืม
เจ้าปลากรอบแล้วรีคอร์ดก็
มา
อืม
rồi
ตาโปเลสอ่ะอ๋อลุลอที่
เรามากิน มะบะแฟนดีกว่านะครับผม
Mô. Ông nhớ gì vậy? Gì ba hả? Đi.
อือหือ เชอรี่
Ừ. Ông là số của con lại ở ra.
อ่า ต่อไปเรากินข้าวทุกคนมาดูกับข้าวกันนะครับ
Sorry. Ông này khó đây nè. Ông lại lụt lại gì vậy?
อืม อืมตัวตัวตัวอะไร
Ừ.
อันนี้
Gì vậy?
อืม
ต้มบวกนะครับผมส่วนอันนี้ หนอนนะครับผม หนอนไม้นะครับผมไม่ใช่หนอนไม้ไผ่นะครับผม อันนี้จิ้งหรีด อันนี้ อ่ะเผ็ด
แจกลาที
อ๋ออันนี้เขาตามอันนี้นะครับผมอืม ชิโบเดโต ชิโบเดโต ก่อข้ามมิซ่า อ่ามากินกันนะทุกคน เมนู
Ủa?
ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
Cô.
จะกินได้แค่ สามเมนูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ชิโบเดเหมือนกันเราจอก็กินได้นะครับผม
อืมหมดแล้ว
แต่อันนี้อันนี้อันนี้จอกินไม่ได้นะครับผมแพ้นะครับผม
ได้ตัวแล้ว ไม่เจอ
อ่า อืม
Mình nó nhận tả lẽ.
อ่า โอ้ยเผ็ดจังเลย อืม อ่า อ่าเผ็ดมากเลย
Nóถูกตัว
อืม
Dan oh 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 ya lo. Mau chứ đàn ông mình cũng đã bên này.
เอาตัวตัวลงมา
Nó hút rồi.
มันตอนที่เบลล่าเนาะ
Ba phó rồi
人跑下二颗可有个，
Nè.
เอามากลับเอามาเกี่ยวกับเขา
อืมเจ้าอ้อกูอะไร
Để chơi về liền thì
เมื่อไหร่เอาเจ้าปอเนี่ย
Khó hù phô rồi. Ừ, không không bán này lên.
ดูติ
อ่า อ่า อือหือเห็น เห็น
เอามาเนอะ
เห็นแม่กินแล้วอยากกินเนี่ย
ได้
แต่ว่าแพ้ ดีเหนียวเอาเยอะเหรอ
อ๋อ
โอ้โห ไม่เหลือ
แล้วก็เอาไปเลย
กินเลย เห็นไหม คนหิว หิวนี่อื้อหืออยากกินนั้นเนี่ยอื้อหือ ไม่กินดีกว่า แพ้หลายรอบมาก ทรมาน ไม่กินดีกว่า
啊，我讲嘛，我讲讲讲，
อืม
我讲讲过了。
อ๋อ
แต่ว่ารถด่วนเนี่ย รถด่วนเนี่ยจอไม่แพ้นะ
อืม
รถด่วนที่จอแขวนไว้นะครับผม จอไม่ จอไม่แพ้นะ เพราะว่า
อันนั้นตัวไม่ได้ปุ่มแล้ว
มันกินมันอยู่ในไผ่ไง มันกินแต่ไผ่ไง แล้วก็อันนี้เนี่ย มันกิน อ่าเขาเรียกว่าไม้นะครับผม
我们出去了。
มันกินไม้ จอก็เลยแพ้ จิ้งหรีดด้วย จอก็แพ้นะครับ อืม
ว่าสิ่งนี้ค่ะ
咱们说话要干嘛呀？
ผมก็แต่ที่ที่ที่เบี้ยว
不要开，
เนี่ยไง
我搞红了。
เอาคนละเบี้ยมาเลย
โอเค ทุกคน จอขอทานข้าวก่อนนะครับผม ตามเมนูเมนูนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไอ้ที่อาหารที่จอแพ้ๆนะครับผม จอก็จะหลีกเลี่ยงนะครับผม เพราะว่าจอแพ้บ่อยมากนะครับผม แพ้จนไปหาหมอแล้วหมอด่าครับอืม
啊，这不是吧？
อืมอ๋อ
ก็สมควรแล้วนะครับผม เพราะว่า
这个这个啊，二吧。
นี่แหละ
จอดื้อเอง <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
啊哈，啊，不那个。
อืม